เลิกโกหกว่าป่วยได้แล้วทำไปเพื่ออะไรฮะ
พี่มายุ่งอะไรด้วยอ่ะ
นี่รู้หรือเปล่าว่าแม่เธอเนี่ยเป็นห่วงเธอมากแค่ไหน ถ้าไม่ได้ป่วยจริงอ่ะจะสร้างความเดือดร้อนทำไม
ระวังนะ
มีอะไรครับ
ที่พื้นมันมีเปลือกกล้วยน่ะระวังจะลื่นล้ม
ขอบคุณมากนะครับ
เวลาเดินน่ะอย่ามัวแต่เล่นมือถือล่ะ
ครับ ขอบคุณครับป้า
ว่าไงอุ้ม
แม่โอ้ยแม่
อุ้มเป็นอะไรอะลูก
แม่หนูปวดท้องไม่ไหวแล้ว
อุ้มอดทนไว้นะลูกเดี๋ยวแม่จะรีบไปเดี๋ยวนี้นะ แป๊บนึงนะลูกนะ
คุณป้าครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ลูกป้าไม่สบายเขาบอกว่าเขาปวดท้องมากป้าต้องรีบไป
ป้าครับแล้วป้ามาไงครับเนี่ย
ป้าขึ้นรถโดยสารนะจ๊ะ
เอางี้ครับเดี๋ยวไปรถผมดีกว่าเดี๋ยวผมพาไป
ขอบใจมากจ้ะ
อยู่ทางนี้ครับมาเลยครับ
จ้ะไป ทนหน่อยนะอุ้ม
ทางนี้ครับรถทางนี้ครับ
อดทนไหมลูก อดทนนะลูก พ่อหนุ่มใกล้จะถึงหรือยัง ใกล้แล้วลูกอดทนนะลูกนะ
เชิญครับ ไหวนะครับ
อดทนหน่อยนะลูกถึงโรงพยาบาลแล้ว
แม่งั้นหนูขอไปห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวแม่พาไป
คุณป้าครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพาไปเอง
ได้จ้ะค่อยเดินนะอุ้ม
เดี๋ยวคุณป้าไปรอข้างบนก่อนแล้วกันครับ มานี่ครับ นี่เธอ เลิกโกหกว่าป่วยได้แล้วทำไปเพื่ออะไรฮะ
แล้วพี่มายุ่งอะไรด้วยอ่ะ
นี่รู้หรือเปล่าว่าแม่เธอเนี่ยเป็นห่วงเธอมากแค่ไหน ถ้าไม่ได้ป่วยจริงอ่ะจะสร้างความเดือดร้อนทำไม
พี่จะไปรู้อะไรอ่ะ ที่หนูต้องแกล้งป่วยแล้วให้แม่พามาโรงพยาบาลอ่ะ หนูทำเพื่อแม่ต่างหาก เดือนก่อนอ่ะ แม่ป่วย และเป็นลมล้มลงกับพื้นอ่ะ แม่ แม่ แม่เป็นไรเนี่ย นั่งก่อนค่ะ
แม่ไม่เป็นไรหรอกแค่โรคคนแก่น่ะ
ไปโรงพยาบาลกันแม่ แม่ลุกสิ
แม่ไม่ไปหรอก แม่เดี๋ยวนั่งพักเดี๋ยวแม่ก็หายแล้ว เฮ้ย ไปทำไมโรงพยาบาลเสียเงินให้เขาเปล่าๆค่ารักษาก็แพง
แต่ยังไงแม่ก็ต้องไปอ่ะ เรื่องค่ารักษาพยาบาลอ่ะแม่ไม่ต้องห่วงนะ เงินเก็บเราก็พอมีอ่ะ
เงินน่ะมันก็มีแต่ก็ต้องเก็บไว้ค่าเทอมนะอุ้มแค่นั่งพักก็หายแล้ว
งั้นหนูไม่เรียนเราก็ได้ แต่วันนี้แม่ต้องไปโรงพยาบาล
บอกไม่ไปก็ไม่ไปสิแม่บอกว่าไม่เป็นอะไรไงอย่าดื้อได้ไหมอะอุ้ม แค่นั่งพักก็พอแล้ว
ตอนนี้ อาการป่วยแม่ ก็หนักขึ้นทุกวันทุกวัน แม่ไม่ยอมไปหาหมอ แถมยังทำงานหนักขึ้นอีกอ่ะ แม่กลัวว่า วันใดวันหนึ่งอ่ะ แม่เป็นอะไรขึ้นมา จะไม่มีใครดูแลหนูอ่ะ แม่ก็เลยใช้แรงทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ ทำงาน เพื่อหาเงินให้ได้มากที่สุดอ่ะ
พี่ขอโทษนะ ที่เข้าใจเธอผิดอะ เอางี้ พี่รู้จักหมอที่นี่พอดี ส่วนเรื่องตรวจโรคแม่เธอเนี่ย เดี๋ยวพี่จัดการให้ ส่วนเงิน50,000เนี้ย เอาเป็นค่ารักษาพยาบาลแม่เธอแล้วกันนะ
ไม่ได้หรอกพี่ หนูไม่รู้ว่า หนูจะมีปัญญาหามาคืนพี่หรือเปล่าอ่ะ
นี่ เงินเนี้ยไม่ต้องคืนพี่หรอกนะ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่แม่เธอเนี่ย ช่วยพี่ไว้ คนดีอ่ะ ทำดีก็ต้องได้ดีสิ จริงไหม
แม่หนูช่วยพี่
ใช่
ระวังนะ
มีอะไรครับ
ที่พื้นมันมีเปลือกกล้วยน่ะระวังจะลื่นล้ม
ขอบคุณมากเลยครับ ไม่งั้นนะตอนนั้นน่ะ พี่นะ คงลื่นหัวฟาดพื้นไปแล้วอะ รับไว้นะ พี่อยากช่วยจริงๆ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับ งั้นรีบพาแม่เธอเนี่ยไปหาหมอดีกว่าไป
แม่ของคุณเป็นโรคความดันนะครับ แต่อย่ากังวลไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแค่ระยะแรก ยังไงงดอาหารรสจัดหน่อยก็ดีนะครับ หัดบัตรออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักฟื้นสักหน่อย เดี๋ยวอาการก็ดีขึ้นเองครับ ยังไงเดี๋ยวคุณหมอจ่ายยาให้นะครับ เดี๋ยวเอาใบนี้ไปยื่นช่องรับยาได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
นี่หมอ thank you นะเว้ย
ไม่เป็นไร ขอให้หายไวๆนะครับ
แม่ ค่อยๆเดินนะคะ
แม่ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
<laughs> ระวังล้มนะ ต่อไปอ่ะ หนูจะเป็นคนดูแลแม่เองนะ เรื่องเรียนอ่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูจะหาเงินมาส่งตัวเองเรียนให้จบ หนูรักแม่นะ
แม่ก็รักลูกจ้ะ